สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ยืนอยู่ข้างคุณ ครับ มาไม่ถี่มีไม่บ่อย แต่อร่อยทุกครั้งที่ปรากฏตัวนะครับ ผมน้าเดี่ยวกลับมาคลิปนี้พร้อมกับคอนเทนต์ที่อยากจะพูดถึงเรื่องของหนังภาคที่ สี่ ก็ John Wick Chapter สี่ กำลังจะเข้าฉายแล้วนี่ครับ เลยคิดว่าน่าจะหยิบหนังภาค สี่ มาพูดถึงกันสักหน่อย มันไม่ง่ายเลยนะครับที่หนังภาค สี่ จะมารับภาระเป็นต้นกำเนิดของไตรภาคที่ สอง ซึ่งมันมีน้อยมากที่จะทำให้คนดูประทับใจ มากพอที่จะทำให้นายทุนกล้าที่จะควักเงินให้ผู้สร้างได้ทำภาคที่ ห้า และ หก ตามมา แต่ท่ามกลางหนังแป๊กภาค สี่ เหล่านั้น มันก็ยังมีบางเรื่องที่ทำให้เราชอบและประทับใจได้ไม่น้อยครับ ในช่วงนี้ผมเลยอยากจะหยิบหนังภาคที่ สี่ ที่ผมรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จและดีในแบบของมันมาพูดคุยกัน เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนจะเข้าไปชมและลุ้นกับหนังในลำดับที่ สี่ ของนักฆ่าแค้นหมาตายอย่าง John Wick Chapter สี่ ว่าจะประสบความสำเร็จและมีแววต่อยอดได้หรือไม่ โดยคลิปนี้ผมจะขอพูดถึงหนังภาค สี่ ของมหากาพย์แสงซิ่งแหกกฎฟิสิกส์เรื่องนี้นะครับ Fast and Furious สี่ ปี สองพันเก้า เร็วแรงทะลุนรก สี่ ยกทีมซิ่งแรงทะลุใหม่ นี่คือ Fast and Furious ภาคที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนเส้นทางหนังแข่งรถของแฟรนไชส์นี้เลยนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่า Fast and Furious เข้ามาทำความรู้จักกับเราในฐานะหนังซิ่งรถแข่งความเร็ว ทั้งในภาค สอง และ สาม ก็ยังมีจุดขายเป็นการแต่งและแข่งรถ ผ่านไป สาม ภาคดูเหมือนว่าพอจะทำต่อในภาคที่ สี่ มุกต่างๆที่เคยใช้มันเริ่มจะตันและกลายเป็นความจำเจไม่สดใหม่ไปซะแล้วครับ ทางผู้สร้างเลยหาทางออกที่จะทำให้ Fast and Furious ไปต่อได้อีกแบบไม่ซ้ำเดิม และไอเดียมันก็มาตกตะกอนที่แฟรนไชส์นี้จะต้องกลายเป็นหนังที่มีคาแรคเตอร์เร็วและแรงสมกับชื่อเรื่อง พวกเขาพยายามเก็บองค์ประกอบเก่าที่ดีที่ยังเรียกลูกค้าได้ แล้วผสมสูตรใหม่ๆเข้าไปครับ เพิ่มความแน่นของบทและเติมความตื่นเต้นแบบมีทิศทาง จนที่สุดเราก็ได้เห็น Fast and Furious สี่ กลายเป็นหนังแอคชั่น thriller ที่มีกลิ่นอายของการสืบสวน เปลี่ยนพล็อตจากการแข่งรถจ๋ามาเป็นการขับรถไล่ล่าแบบระห่ำแทนแต่การจะทำอย่างนั้นได้อย่างแนบเนียนแบบไร้รอยต่อ มันจำเป็นต้องรีเซ็ตทั้งจักรวาลและไทม์ไลน์ของหนังใหม่ครับ โดยการวางตำแหน่งของภาค สี่ ให้เป็นช่วงเวลาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากภาคแรก และก่อนที่ตัวละครสำคัญอย่างฮานจะตายในภาค สาม การวางตำแหน่งไทม์ไลน์ของภาค สี่ ให้อยู่ก่อนหน้าภาค สาม เป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมครั้งหนึ่งของทีมสร้างจักรวาล Fast เพราะพวกเขารู้ว่าอะไรคือจุดแข็งและจะกลายเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่แท้จริง ฮานลิว พระรองที่ถูกจดจำมากกว่าพระเอกของภาค สาม เขาคือจุดแข็งที่จะเรียกฐานคนดูฝั่งเอเชียได้อย่างอยู่หมัด ชายผู้ถูกเล่าให้ตายไปแล้ว แต่สามารถกลับมาโลดแล่นคู่กับตัวละครแม่เหล็กเดิมอย่างไบรอันโอคอนเนอร์และโดมินิกโทเรโตได้มาจนถึงปัจจุบัน ครับ รักษาสิ่งดีเติมสิ่งที่ขาด ภาค สี่ เรายังได้เห็นการมีบทบาทของตัวละครหญิงมากขึ้น และจีเซลคืออีกหนึ่งความดีงามที่ต่อยอดมาจากการเก็บรักษาฮานไว้ และเธอคนนี้ถูกเติมเข้ามาได้อย่างตรงจุดจริงๆ Fast and Furious สี่ เป็นภาครอยต่อการปรับจักรวาลใหม่ โทนหนังจึงยังอยู่ในกลุ่มแอคชั่น racing ที่ไม่ได้มีเทคนิคที่เวอร์วัง มันอัดแน่นด้วยฉากแอคชั่นที่ดูสมน้ำสมเนื้อ และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังให้ความสำคัญกับการเพิ่มความดราม่าให้กับตัวละครอีกครับ เรื่องราวระหว่างเพื่อนตำรวจและเพื่อนโจรที่ต้องกลับมาเคลียร์ใจและซื้อใจกันได้แบบแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม ปมการตายของเลตตี้ที่ทำให้โดมินิก โทเรโตกลายเป็นตัวละครที่มีคาแรคเตอร์เป็นผู้ชายที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่ จีเซลเติมเต็มให้กับฮานได้สมบูรณ์แบบและกลายเป็นคู่รักที่สวยงามและน่าเศร้า นี่เป็นเพียงองค์ประกอบส่วนหนึ่งของภาคที่ สี่ ครับ ที่ทำให้เราเริ่มที่จะรักและอยากดูแฟรนไชส์นี้ต่อไปจนสุดทาง สุดท้ายองค์ประกอบสำคัญที่สุดที่ทำให้ Fast and Furious กลายเป็นแฟรนไชส์อมตะก็คือการค่อยๆ ไล่ระดับสเกลของฉากแอคชั่นไล่ล่าของแต่ละภาคจากธรรมดาไปจนอยู่เหนือกฎฟิสิกส์ที่แม้มันอาจจะไม่สมเหตุสมผล แต่แฟนเดนตายก็ยอมรับได้อย่างไม่ขัดเขิน และนั่นกลายเป็นสูตรสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปที่ภาค สี่ ที่หนังยังคงความเป็นมนุษย์อยู่ เรายังจำฉากปล้นน้ำมันต้นเรื่องได้ดี และตื่นเต้นกับมันได้เสมอทุกครั้งที่ได้เห็น ฉากแข่งรถแบบคลาสสิกตอนคัดเลือกตัวนักแข่งเข้าแก๊งวายร้าย ซึ่งซีนแข่งรถนี้มันเป็นการตอกย้ำอีกภาพจำสุดคลาสสิกที่เราอยากเห็นการแข่งรถระหว่างดอมกับไบรอันทุกๆภาค และสุดท้ายฉากไล่ล่าในอุโมงค์ดินเมืองเม็กซิโก ครับ และทั้งหมดนั่นคือความลงตัวของจุดสตาร์ทใหม่ที่ทำให้ Fast and Furious มีทิศทางที่แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ทำให้หนังชุดนี้เติบโตในแบบเฉพาะของมัน ครับ และนั่นคือหนึ่งในหนังภาค สี่ ที่ผมคิดว่ามันประสบความสำเร็จในแบบเฉพาะของมัน และน่าจะนำมาพูดถึงเพื่อเป็นน้ำจิ้มก่อนจะได้ไปลุ้นและชม John Wick Chapter สี่ สุดท้ายนี้แม้คลิปนี้จะมาแบบสั้นๆ แต่ก็ดีใจที่ได้มาเจอกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ